เป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจครับสองพ่อลูกขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาแล้วโดนรถเมล์ชนท้ายเข้าอย่างจังได้รับบาดเจ็บสาหัสไปดูครับ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณปากซอยพิบูลสงคราม1จังหวัดนนทบุรีนะครับ อัดเข้าไปแบบนี้ครับ เป็นภาพของสองพ่อลูกขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาแล้วเขาจำเป็นจะต้องชะลอเพื่อให้รถเก๋งเนี่ยเข้าซอยไปก่อนปรากฏว่ารถเมล์มาจากไหนไม่รู้นะครับสาย117ซิ่งมาด้วยความเร็ว แล้วก็พุ่งชนท้ายของมอเตอร์ไซค์อย่างจังนอกจากนั้นยังไปชนท้ายของรถเก๋งคันสีดำอีกด้วย บาดเจ็บกันระนาวครับเหตุการณ์นี้ นางอรทัยบูรณะอดีตภรรยาของผู้บาดเจ็บก็เปิดเผยว่าขณะนี้ลูกสาวรู้สึกตัวแล้วนะครับแต่อาการนี่น่าเป็นห่วงมีเลือดออกในสมองกะโหลกร้าวครับกระดูกไหปลาร้าข้างขวาก็หัก ส่วนอดีตสามีขาหักอยู่ระหว่างการผ่าตัดอยู่ไปฟังครับ
มีเลือดออกที่สมองแล้วก็กะโหลกร้าว แล้วก็ไหปลาร้าหัก ส่วนด้านซ้ายก็เจ็บทั้งซีก ยังขยับลำบาก
แต่น้องรู้สึกตัวดีแล้ว
รู้สึกแล้วค่ะแต่ยังไม่ค่อยพูดเหมือนเดิมทางคุณพ่อยังวันนี้ผ่าตัดขาทั้งสองข้าง
โอ้กระดูกขาหักทั้งสองข้าง
ข้างเดียวค่ะแต่ว่าเราเส้นเลือดอีกข้างหนึ่งมันเสีย ต้องใช้ข้างหนึ่งมาช่วย
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับอดีตภรรยาของผู้บาดเจ็บก็บอกว่าให้ลูกสาวคนโตเป็นคนดำเนินการและตอนนี้เนี่ยถ้าถามตนอยากให้คนขับรถเมล์สาย117ออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยเพราะว่าอุบัติเหตุมันดูรุนแรงเกินไปแล้วขับมาเร็วเกินไปอยู่เลนซ้ายสุดด้วยนะครับเป็นคนขับรถสาธารณะขับรถอย่างนี้ได้อย่างไร ล่าสุดทางขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.สั่งพักงานโชเฟอร์คนขับรถเมล์คันนี้แล้ว ส่วนเรื่องการเยียวยาผู้เสียหายขสมก.ยืนยันนะครับว่าจะมีมาตรการดูแลเยียวยาอย่างเต็มที่ โดยรถเมล์ทุกคันมีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถและมีประกันภัยอุบัติเหตุ ซึ่งตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ประกันภัยได้เข้าไปติดต่อเพื่อดำเนินการเยียวยาค่ารักษาพยาบาลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคน รวมถึงทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย ส่วนค่าชดเชยหรือว่าค่าเสียหายอื่นๆทางเจ้าหน้าที่จะพูดคุยรายละเอียดกับผู้เสียหายอีกครั้งนะครับอย่างที่บอกว่าไม่ใช่แค่ มอเตอร์ไซค์นะครับรถเก๋งเองนี่ก็อาจจะต้องไปคุยกัน อัดเข้าไปแบบนี้ครับ